ไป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 
นะวันนี้เราจะเป็นมือระเบิดบอสครับ เดินไปไหนวะ ซ้ายเหรอ
ซ้ายซ้ายเฮ้ยมันล่วงไปแล้วผิดทางเพื่อนเนี่ย
โดน
เฮ้ยแนนไปโมของวะเนี่ยทำไมเลือดมันลดน้อยจังวะ
เอาโมของดิเตรียมพร้อมอ่ะน้องบอกเตรียมพร้อมตั้งแต่สามทุ่มอ่ะ
เฮียบอกสี่ทุ่มจะนอนเฮียนี่จะห้าทุ่มแล้วสี่ทุ่มครึ่งแล้ว
ไปแล้ว
<laughs> นางบอก
สองแสนสองแสนเร็วเดี๋ยวเอามองพาเดินมา
ไม่
ไปไป
ตายปะวะตายปะวะเช็คเช็คเอาชัวร์เช็คก็ชัวร์
ตายตายตาย
ปะ
ตายตาย
เดี๋ยวมึงระวังมันมอนมันเกิดใกล้ๆนะเว้ยมันมากลางห้องแล้วนะมึงเดินมาทางซ้ายเดินมาใกล้ๆกับพวกกูก็ได้เผื่อมีอะไรเกิดขึ้นได้ได้ทันพามันเดินมาหน่อยแล้วต่อไปมันจะเกิดตรงกลางแล้วเนี่ยเออนั่นไงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปไหนอะมันมันจะมั่วไปหมดนะอย่างนั้นอ่ะเป็นไงไอ้ดาบแรงขึ้นเลย
เนี่ย แรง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 ก็ได้อยู่อ่ะ
เอามันให้ตายเอามันให้ตาย
ไอ้เหี้ย
เอามันให้ตาย
ไม่ตาย
ตายแล้ว
ตายเหรอ
ตายเอาไม่ตาย
ตายป่ะ
เกิดใหม่เกิดใหม่นี่อยู่นี่อยู่นี่ใช่บอสตัวนี้ปะวะ
ไม่รู้
คนละตัว
มันเกิดเต็มหมดเลยไอ้ตอนเนี้ย
อีกเลย
ฮะ
มันเกิดเยอะไปหมดเลยตอนเนี้ยแล้วกูก็เดินช้าช้าอยู่
แย่แล้ว
ตายยังวะ
เอ้าตายแล้วเหรอไม่เกิด
นี่มันอยู่นี่ก็บอกว่าอยู่ตรงนี้ยังไปตรงนู้น
ตายแล้วนี่
ตายแล้วฆ่าไปแล้ว
ตัวนั้น
ไม่ไม่อยู่ตรงนี้อ่ะไม่เกิดไม่เกิดใหม่อ่ะอ๋อ
ตรงนี้เลย
มันมีมันมีสองตัวฝั่งนั้นนะ
อ๋อมันมันมันยังไม่สุก
หมดไปแล้วเมื่อกี้
ไม่ว่าจะลองสักกี่ครั้งเราก็เหมือนเดิมอ้าวแสดงว่ามันเข้าตรงกลางแล้วเหรอ
ตรงกลางแล้ว
เออเนี่ยมันเข้ากลางแล้วเนี่ยไม่ว่าจะลองสักกี่ครั้งมันวิ่งเข้าชนตรงกลางแล้ว
มัน มันไปเกิดบนแล้วตอนนี้
ต้องวนใหม่อะ
ปั่นปั่นเพื่อนปั่นใครปั่นดูเลือด
ปั่นปั่นจักรยาน
โดนปะวะไม่โดน
ต้องเข้าไปใกล้อย่างนี้หน่อย
เอ้ยตายแล้วเนี่ย ถูกทำลายยังเหลืออยู่นั่นไงถูกทำลายยังเหลืออยู่แล้วตายแล้วตัวนี้ตายแล้ว วนวนต่อไปวนขวาโอเคนั่นแหละ ต้องเร่งมือแล้วนะครับ
โอ้ย ทันปะวะเมื่อกี้โดนระเบิดปะวะ
ต้องเร่งมือแล้วนะครับ
โดนอยู่ โดนอยู่โดนอยู่โดนอยู่
ตายเหรอ
ยัง
ยังยังยัง
ยังยังมันต้องให้ขึ้นยังเหลืออยู่ก่อน ถ้ายังเหลืออยู่แสดงว่าคือตรงนี้ตายแล้ว เร็วเร็วเร็วต้องเร่งมือแล้วนะครับเชฟ ขึ้นไหม ยังเหลืออยู่ไหม
มียังมีอีก
ยัง เอาให้มันให้ตาย
กูไม่กล้าวางระเบิดโดยแนนโบ
ทำไมอะโบไม่ได้เหรอ
เอากูวางครับกูวางระเบิดโป๊ไอแนนโบมันถอยหลังหนีแล้ว
กระเด็น
เอาไปไปไปตาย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 
หนี ระเบิด
ตายตายเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนจุดเปลี่ยนจุด ข้างล่างข้างล่างข้างล่างเห็นเปล่า ข้างล่าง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 ตายแล้วตายแล้วเอาข้างล่างนี่ข้างล่างนี่เออ
ตายแล้วเหรอ
เดี๋ยวตรงนี้มัน
ไอ้นี่ฆ่าไปแล้วไม่เหรอตัวเนี้ย
มันฆ่าไปแล้วนี่สตาร์ทเริ่มแรกเลยไม่ใช่เหรอ
เฮ้ย
ใช่
ไม่วนใหม่มันวนใหม่
ไม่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 นิว
ไม่ใช่ไม่ใช่มันแค่แค่เฉพาะเสาที่มันขาด
ถ้าฆ่าไปแล้วไม่เป็นไรฆ่าไปแล้ว ถ้าฆ่าแล้วไม่เป็นไรถ้าฆ่าแล้วคือฆ่าไปแล้ว
แสดงว่า แสดงว่า แสดงว่าเป็นเสาทางนู้นอันนั้นแน่เลยมันมีเสา
ตาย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 
ซ้ายน่าจะซ้าย
เออมีเสาหนึ่งที่แม่งมั่วๆอ่ะจำ
ตายตาย
เออปล่อยแม่งตายไปก่อนเลยไม่ต้องชุบแม่งค่อยลุกตอนจบแล้ว
ได้อยู่
เสาไหนอะเสานี้ไม่ใช่เหรอ
นี่ไงได้แล้ว
ได้แล้วคือ
ไม่ได้มันเข้าตรงกลางไปแล้ว
จำได้ว่าเสา
เสาซ้ายเนี่ยที่ที่ยังไม่เคลียร์
เลือกเลย
เสา
เนี่ยเสาซ้าย
มึงเลือกเลยเนี่ยตอนเนี้ยตอนเนี้
เนี้ยเสาซ้ายเนี้ยเสาซ้ายเนี้ย
เสาซ้ายเสาซ้ายบนเนี่ยเสาซ้ายบนเนี่ยรู้สึกว่ายังไม่ได้เดินเข้าไป
ยมึงเลือกก่อน
ใช่ไหม
ใช่ซ้ายบนเนี่ยยังไม่เดินเข้าไปเ
เออ
มันเข้าตรงกลางไปแล้วอะ
ราเดินไปนิดนึง
เหมือนเสาเสานี่แหละที่ยังไม่เคลียร์
เพราะมันเทียบได้ที่ที่เดินมาแม่งบอกโหมันแยกที่ขนาดนั้นวะแยกไปแยกมา
เอ้ยนั่นไง
อืม
<laughs> เห็นไหมวางแถบไอ้แทนทีบออก
อะไร
แถบมันมีดีเลย์
พอดีไง
ที่มึงบางทีมึงเร่งให้กูวางกันไวๆเมื่อวานเนี้ยมันไม่ได้ไงมันดีเลย์เหมือนฮอตบาเรลอ่ะ
คล้ายๆฮอตฮอตดอกวะ
ฮอตดอกอร่อยเลย อะไรเนี่ยหิวเลยเฮีย
<laughs>
นะขอพี่วางระเบิดนั้น
เอาวางแล้ววาง
<laughs> กูต้องพูดเลยดอนขอระวังระเบิดก่อนดอนขอวางระเบิด
ไม่มีอะไรเหี้ย ไปได้แล้วเป็นไปได้ยังไงแล้ว
เออโอเคผ่านแล้วเนี่ย
ไป
ได้เวลาคืนที่
กอย ลากอย
อ้าวไอ้นี่ยังไม่ตายนะไหน
มาไปแล้ว
ไหนยีเลือดน้อยๆอยู่เนี่ย ยิงแบบหล่อสวยเหล่ท่อหล่อเท่
ไป
เราไม่ต้องรีบเราไปแบบ ใช้เวลาให้เต็มเม็ดเต็มหน่วยเต็มเม็ดเต็มหน่วย
ยังมาไม่เต็ม ยังมาไม่ครบเลยแม่งมาใกล้อีกแล้วกูต้องปั่นแล้ว
มีใครเลือดน้อยอ่ะไนท์ไนท์เออ ติดจ้าติดจ้า
ก็มีแค่ไผ่คนเดียวนี่หว่าที่ต้องเอา quest อะใช่ไหม
ไม่เป็นไรไม่ผ่านไม่เป็นไรเพื่อนอ่ะ
เฮ้ยผ่านอยู่แล้วเพื่อน
เออมาหนุกๆได้กูร่วมสนุกแล้วกูสายร่วมสนุก หนุกหนุกได้ชิวๆไม่ต้องไม่ต้องกดดันเลย กูก็มีเกิดสิบครั้งอ่ะหมดนั้นก็จบแค่นั้นเอง หมดนั้นก็ซื้อใหม่ ซื้อใหม่
มึงไม่ต้องมึงไม่ต้องแลกชีวิตมึงนะไผ่มึงเดี๋ยวใช้มองแลกเอาเพราะมองมี สามสิบ
แบ็ก แบ็กสไลด์นะ ไผ่ แบ็กสไลด์นะ เตรียม backslide ด้วยนะ
โอ้โหเมื่อวานสุดไปสิบรอบแตกทุกรอบ
เนี่ย
งิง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  ไปก่อนเลยเพื่อนเชิญตามไป
ทำไมแข็ง ทำไมแข็งทำไม
ค้างเลย
เข้ามา
ใส่ด้วยดิใส่
ค้างอยู่กับที่
เออ
เฮ้ยเก็บขยะด้วย สาเหตุแห่งความวุ่นวายกูตายตายตายอยู่ดีเชี่ยอะไรวะโอ๊ะโอ๊ะ
เนี่ยเอาเยอะ
ไปเดี๋ยวไพ่เดี๋ยวเอายาไปกินเถอะ
พี่เดินเข้าไปอีกแล้วโอ๊ะ
แนนกินยาแนน
ยาอะไรเพื่อน
จะได้อึดๆ
โยนมาเลยเพื่อน เอาไม่ได้เหรอ
มันต้องเดวเว้ยโยนไม่ได้
โอเค
เดียวเดียว
พลังแรดเหรอเพื่อน
เฮ้ยอี
พลังพลังพลังแรดเหรอ
เอ็กซ์
พลังแรดเหรอ
คุยเรื่องอะไรวะแนนแนนเดว
แรง ตีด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 ี
มันได้กี่นาที
น่าจะนานนะครึ่งชั่วโมงบ้ายาพวกเนี้ย
โอ้ สิบนาที
ครึ่งชั่วโมงหรือเปล่าหรือเปล่าวะ สามสิบนาทีไหมเหรอ
สิบนาที
สามสิบนาทีไม่ใช่ครึ่งชั่วโมงสามสิบนาที
เฮ้ย
เฮ้ยเอ้ย
โคราชเหรอ
เฮ้ยด่าใครอะ <laughs> ด่าไอ้แนนนะ
เฮ้ย เฮ้ยเอ้ยเดินติดแล้วกู เออเออ
นิดเดียวอยู่เว้ย
เฮ้ยแข็งอยู่นะ มาถึงตัวแข็งไงไอ้เหี้ย หูหูหู หูหูหูแข็งแข็งแข็ง
อืม
เยอะจังวะ
เพื่อนเพื่อนต้องใส่เสื้อเดเสื้อเดลี่เพื่อนแต่ไม่ต้องใส่แล้วจบแล้ว
ก็ใส่เดลลี่ ใส่อยู่ก็ใส่อยู่เพื่อนเดลลี่อ่ะ
แล้วเมื่อกี้มึงบอกมึงแข็งได้ไงวะ
กูไม่ได้เคยแข็งกูบอกมึง
หมายถึงกูตัวแข็งยืนแข็ง
ยืนแข็งยืนแข็ง บอสไม่มีโซนะกูเอาเสื้อเดย์ใส่
ประมาณว่ากูอึด
ใช่ อย่างแข็งอ่ะแบบแบบโคตรแข็งอ่ะ
เฮ้ย ขวาบนนะนิวเล่นขวาบน
ลัสเตอร์เด็กแม่งเลยเฮีย
ขอเมื่อกี้กูเดลให้มึงไปใช่ป่ะ ขอไอ้นี่หน่อยไอ้
ขออะไร
น่องน่องเนื้อเนื้อ
เออไอ้เหี้ยกูตามไม่ไผ่สัส ไอ้จริงๆไอ้เหี้ยนี่ไม่จำเป็นแล้วเนี่ยไอ้สองตัวเนี้ยเพราะว่ามันไม่ได้เอา quest บอส ให้แม่งไปยืนแอบ
สติลสติลอยู่นี่เลยสติลรอเลยเดี๋ยวลากมาให้
เดี๋ยว
เซตก่อนเขาเซตก่อนเขาเซตของก่อน
อ๋ออ๋ออยู่กันอยู่กันอยู่อยู่กันไหนอยู่กันไหน
ขอเซตแป๊บนึงให้มันเซตขึ้น น้ำใจกูไปเฮ้ย เจโดโคตรเท่อะ
เฮ้ยเดี๋ยวกูยังไม่คุยอ่ะ
อะไรเพื่อน คนเข้าใจ
อ่ะไป
ไปอ่ายืนรอตรงนี้ใช่ไหม ซัด
มาแล้ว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 มา
ขอบคุณครับ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยอัลเทอร์เนทเจอะไรหรืออะไรนะ
แล้ว
skill บอสอ่ะ
ตีนรับตีนรับตีนไป
เฮ้ย
โอ้เออ
ตายเลยว่ะ
ไอ้เหี้ยแค่
ทีเดียวเลยว่ะ
เดี๋ยวเพิ่งลุกนิวนิวนอนตายไปก่อนนิวนอนตายไปก่อน ยังไม่พร้อมยังไม่พร้อม
เอ้า
อะไรนะ
ยังไม่ได้สติลเหรอเมื่อกี้หรือว่าไง
skill บอสอ่ะ skill บอสอ่ะเอ้ยโอ้โหไม่บอกกูเลย
เดี๋ยวแล้ว
อัลเทอร์เนทเจเหรอ
มาแล้วมาแล้วพร้อมแล้วพร้อมแล้ว
อ่ะ
อ่ะ
โอเค
พร้อมพร้อมแนนพร้อม
สติลรอเลยสติลสติลรอเลย
มาแล้วมาแล้วมาแล้วมาดิพร้อม
เอาแล้วเห็นแล้วนะไปไปถอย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 
เดี๋ยวไปไกลไปเยี่ยมไหม
นี่ไงกูกำลังเดินมาอยู่เพื่อน
เอ้ยเมียงเอ้ย เอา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 
เอาดิมันเล่นกูแล้วมันเล่นกูแล้ว
โดนเบาแล้วโดนเบาแล้วโดนเบาแล้วดิด
มันเล่นกูแล้วดิดยัง
ไม่ยิงกันวะไม่ตีวะดิดแล้ว
ยิงดิ
เอามึงไม่พูดเพื่อนมึงไม่ได้พูดอะไรเหี้ยเลย
หนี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 
ติดติดติด ติด
เอ้ย
เดี๋ยว มึงฟังกูนะกูกูจะต้องยืนตรงนี้มึงต้องมึงต้องอยู่แค่ประมาณช่องแถวแถวเนี้ย
ฮะ
มึงต้องอยู่ช่วงประมาณแถวแถวเนี้ย
ไหนวะ
เพราะว่ากูจะกูจะแอบตรงนี้แล้วกูจะบังคับโลกิเอาปลอดภัย
โอเคโอเคโอเค อ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ย อ่ะกลัวสติลยืนแล้วเนี่ยอ่ะ
พร้อมนะพร้อมนะ พี่ไผ่ถอยถอยผมต้องวนลง
พี่ออกมาแล้ว พี่ออกมาแล้วพี่ออกมาแล้วพี่ออกมาแล้ว
อ๋ออ๋อ
เออ
โดเกะไอ้ต้นตีนมึงไปฟ้องร้องกูเลย
เหตุแล้วเหตุแล้ว
ไปดิดแล้วดิดแล้ว
แล้วแล้ว
มันมันถีบกูมันถีบกูมันถีบกู
มันต้องชนหลังชนฝาไว้อ่ะ ถอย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  ได้ปะเข้าเข้าอยู่เข้าอยู่
โอเค
เข้าอยู่ยังเข้าอยู่ยังเข้าอยู่ ยังเข้าอยู่ยังเข้าอยู่ยังเข้าอยู่ไต่มาใกล้ๆนะจะได้เห็นบอส
ถอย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 ไม่เข้าแล้ว
ถอยถอยถอย
หนีเลยหนีเลยหนีเลย ถอยเลยถอยเลยพี่ไผ่ถอย
ได้ได้ได้ อ่าโอเคโอเคโอเคถอยละ
Steel Body กูเหลือครึ่งหนึ่ง
ของไม่มีกันด้วยนะเราเอาวะสู้ครับสู้สู้
Steel Body กูเหลือครึ่งหนึ่ง
เออไม่เป็นไรเพื่อนตายไปเลยตายแล้วก็เด้งเกิดเอาไม่เป็นไรไม่ได้ซีเรียสอะไรไอดีนั้นอะใบเยอะแยะ
เฮ้ย โหไม่ใช่ Steel Body หมดไง
ไปดิดแล้ว
ดีแล้วดีแล้วดีแล้วใส่เลยใส่ก่อนใส่ก่อนใส่ก่อน
วางระเบิด ตูม ไปแล้ว ก็ลอยไกลไกลเอาไกลเอา นี่เมเทโอลง
เฮ้ยยังได้อยู่เหรอ
Steel Body จะหมด Steel Body จะหมดได้อยู่
ถอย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 
หนีนะหนีนะหนีนะ Steel Body หมด Steel Body หมด
ตั้งตั้งสติบอดี้ใหม่
เดี๋ยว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 รอก่อนสองวิสองวิ
พร้อมพร้อมพร้อมแล้วบอกพร้อมแล้วบอกเดี๋ยวลากเข้าไป
ถ้าเราเล่นอย่างนี้ได้เราไม่ต้องไปจ้างเขาแล้วนะเว้ยนิว เอา
มันก็จะเปลืองไง
เอาไอดีสไนกูจ้างตัวเดียว
มันก็จะเปลืองไง
เปลืองอะไรวะ เอามันบ้างดิ
โห ไว้หมดไปกี่ขวดเนี่ย
มาได้แล้ว
นะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
พร้อมแล้วมันมันไอ้นี่ละมาเอาที่เดิมที่เดิม
มาแล้ว
เอา
ไปดิดแล้ว
ไปแล้ว
ดิดแล้ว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 ใส่เลยใส่เลยใส่เลย
เป็นมอนวางระเบิดตูม
ถอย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 
ถอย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 
แป๊บเดียวเองหายแล้ว
อย่างเร็วรอบนี้
เหลือ สอง นาที สติลเหลือ สอง
โลกิตอดไหมลูกโลกิตอดไหมลูกโลกิตอดมันได้ไหมลูกทำไงให้โลกิตีวะ
ไม่ ไม่ต้อง ไม่ต้องให้โลกิทำไอ้นี่พอ
มันไอ้นี่เปล่าสะท้อนบ้างไหมเนี่ย
ได้เมื่อกี้ลงอยู่นะเมื่อกี้เห็น
ใส่
Meteor ลงแต่สะท้อนอื่นยังไม่เห็น
ใส่ยังใส่ยัง
โอเคโอเคเอาปั่นอีกทีโอเคมาพร้อมโลกิโลกิเดินลูกโลกิโล
ยัง
ใส่
กิดิดลูกโอเค
นี่
ดีแล้ว ดีแล้วใส่เลยใส่เลย
พ่อจะไปวางระเบิดแล้วลูกหนึ่งสองสามตูม
จะเหลืองแล้ว จะหลอดเหลืองแล้ว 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 Steel Body ยังเหลืออีก หนึ่ง นาที จะหลอดเหลืองแล้ว จะหลอดเหลืองแล้วหนี
ไม่ได้ไม่ได้หมด
ๆๆ ๆๆๆ
ไปแล้วไปแล้ว
ๆ หนี ๆ ๆ ๆ
เฮ้ย
Steel Body เหลือ หนึ่ง นาที รอบนี้แหละ รอบนี้จบ
จบชีวิตเหรอ
รอบนี้จบรอบนี้จบ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย ๆ
ปล่อยตดว่ะโดนปล่อยตดว่ะ
รอกูรอกูรอมันปั่นโอเคโอเค
นี่นี่นี่ถ้าแชมป์มันใส่หมวกชมพูอีกเป็นไงวะเนี่ย
ก็อืดขึ้นอีกไง
เย็ด เย็ดมอนโดนหลักร้อยแล้วมั้งหลัก
ไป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 พอจะไปวางระเบิดแล้วโลกิ
เอา ๆๆ ๆ ๆรอบสุดท้าย เร็ว ๆ เร็ว ๆ Steel Body จะหมดแล้วด้วย ใส่ ๆ ๆ ๆ
โอ้ม
เหลืองแล้ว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 
เหลืองแล้ว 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 เหลืองแล้ว
จบว่ะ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 
ง่ายง่ายกว่าเมื่อวานอีกก็เพื่อน
เยอะเลย
ถอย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 
หนี ๆ ๆ ๆ Steel Body หมด Steel Body หมด
เฮียแบ็ค
Steel Body หมด
เฮียแบ็คสไลด์อย่างเร็วเลย
Steel Body หมด Steel Body หมด
<laughs> กูได้มุมไล่สัตว์
ไอ้
<laughs> ไอ้เหี้ย
กูได้มุมไล่สัตว์
เอ่อ สิบ สิบ วิ สิบ วิ สิบวิ Steel Body สิบวิ
แนนตายเหรอวะแนนระหว่างระหว่างลากแนนตายเหรอถึงได้บอกว่าเปลืองอ๋อระหว่างลากต้องปั๊มด้วย
ปั๊มไงเขาปั๊มไง
ต้องปั๊มหนีอะ
แนนถ้าไม่ได้กว่า
สิบวิสิบ วิ แป๊บหนึ่ง
เอพีมันดูดไม่ทัน
เฮ้ยแต่ถ้าถ้าเปรียบเทียบก็
ดาเมจมันเข้าไหม
แต่เราได้บวก
มันเข้านิดเดียว
แต่เราได้บวกเก้าแรงๆเงินกว่านี้มันคงเร็วกว่านี้แหละนึกออกปะเราได้บวกเก้ามันก็คงจะมีประสิทธิผลมากกว่าเดิม
ใช่
อาทิตย์หน้าค่อยว่ากัน
ใช่ๆ
อาทิตย์นี้อาทิตย์นี้ยังไม่สามร้อยอาทิตย์หน้าสามร้อย
เออ เออพอมีภาคเก้าแล้วกูว่า
พร้อมยังพร้อมแล้วบอก
น่าจะ น่าจะเถื่อนๆโอเค
มา ๆ ๆ ได้แล้ว ๆ มา ๆ มา
ลอยของไม่
โลกิ
ๆ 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 ๆ
ลงใส่พวกเด็ก
เติมพร้อมโลโลกิโอเค
มา ๆ ๆ
มาละที่จะวิ่งหนีนี่ไม่นี่ที่อย่างนี้ไม่ยอมตามเลย
โลกิดิดแล้วโลกิดิดแล้ว
ดิสแล้ว ดิสแล้วใส่เลย ดิสแล้วใส่เลย
จบ
จะตายแล้ว จะตายแล้ว จะหลอดดำแล้ว จะหลอดดำแล้วหนี
ถอย
ๆ
ใช่
ถอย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 
ใครตายใคร
ใช่
ถอยถอย
โอ้โหไม่ทันเหรอวะ
ถอยถอย
ถอยก่อน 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 กูยืน กูยืน กูรับ กูรับกูรับ
กูรู้แล้วกูรู้แล้วอย่าเพิ่งฆ่านะอย่าเพิ่งฆ่านะกูรู้แล้ว
ยัง ๆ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 ๆจะหลอดดำแล้วจะหลอดดำแล้ว
เฮ้ยเอาให้เห็นจอเดียวกันนะเพราะว่าเพราะว่า
จะหลอดดำแล้ว
เฮ้ยนิวกลับไปที่เดิมได้ปะวะ
ได้ ๆ ๆ ๆ ได้ กำลังจะเดินไป
อ่ะไปแอบแอบทุกคนไปแอบก่อนให้นิวไปอยู่ที่เดิม
กูเดินไปไม่ได้ เดินไม่ได้ กูเดิน กูเดินอยู่ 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 อ้าว ชิบหาย ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว
เตะมันเตะ
หายแล้ว หายแล้ว
เพื่อน
มันเตะปั๊มปั๊มปั๊ม
หายแล้ว หายแล้ว ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
ไม่ไม่ไม่โลกิยังไม่ได้ดิส
ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว
ไม่ใช่จะเอาเอาเอาบอสมาหาผม
มาดิมาดิกูยืนแล้ว กูยืนแล้ว
อ่าตั้งตั้งตั้ง
โอเคโอเค โอเค กูยืนแล้ว
ตั้งไข่
กูยืนแล้ว กูยืนแล้ว
ได้ยังได้ยัง
กูยืนแล้ว ยืนแล้วยืนแล้ว
ได้แล้วจะเข้า
ยืนแล้ว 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 อือ
ไป
เรียบร้อยดิแล้วมันลง
ดีแล้วดีแล้ว ใส่เลยใส่เลย
มันเหมือนมันเหมือนสั้นเรื่อยๆนะอุ้ยเชี่ยมันดิสแล้วมันเที่ยอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยไผ่ไผ่ระวัง ไผ่ระวัง
ถอยถอยถอย
ผมมันสั้นเรื่อยๆนะไอ้เหี้ย
ได้อยู่นะ ยังยิงได้อยู่ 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 ไผ่ระวัง ไผ่ระวัง
จบ
อีโจ
จบไอ้สัส
ไอ้ธนูเก็บธนูเก็บธนูอ้า
เออ
ไป
<chuckles>
มันมันหล่นน้อยกว่ารอบที่แล้ววะ
ไม่ได้กดกำ
อ๋อ
มันสุ่มมันสุ่ม
กูจะรู้ว่าใครจะเป็นค่าบอสกูก็ไม่รู้กูไม่กดดิ
เฮ้ยรวยกาต้าว่ะ
กาต้ากาต้า
ดาบว่ะ ได้ดาบด้วยว่ะ
ดูกาต้าดิ
เออ
ค้อนไม่มีคาถาเลยรอบนี้
เออ
ได้ดาบด้วยว่ะ
เอาว่ะขวานว่ะผ่านว่ะเฮ้ยเย็ดเข้ง่ายกว่าเมื่อวานอีกนะ
รอบนี้ดี ดีกว่าเมื่อวานเยอะมีมีมองดีกว่าเมื่อวานแบบหลายเท่าเลยเฮีย
แล้วประหยัดด้วยปั๊มเนื้อ
เออแต่กูถือว่าตายไปแค่สองครั้งเองตายเพราะไปยืนโง่ไอ้เหี้ยสไลด์ไม่ทันสไลด์ติดรูไอ้ควายเอ้ย
<chuckles> ไอ้สัตว์รอได้บวกเก้าก่อน damage จะจัดวันนี้ไอ้เหี้ย <chuckles>
ได้ได้เก้า
ไปไว้ไปไว้เผื่อรวยเว้ย
ปาออก
โอเค ผ่านได้ไงวะ
เย้เคเย้เค
ออกออกปิดดัน ปิดดัน ปิดดันอย่าลืมปิดดัน
ปิดดันด้วยปิดดันด้วยอย่าบัวแต่ดีใจลืม
เย้เคผ่านเว้ย
คุยปิดดัน คุยปิดดัน
ดันเนี้ยเราควรมาลงแบบไอ้นี่เว้ยอาทิตย์สุดท้ายอ่ะเหมือนแบบที่ลงไปแล้วหกครั้งคือลงฟรีสักหนึ่งครั้ง
มาลองเทรดใช่ไหมมาลองแบบว่าฝึกฝึก
อาทิตย์ละครั้งโอเคอยู่แต่ลงอย่างนี้ทุกวันไม่ไหว
หลบมุมหลบมุม
โอเคจบครับอัดคลิปด้วยนะ